วิถีชีวิต ผู้คน ความเป็นอยู่ ซึมซับบรรยากาศเหล่านี้ไปด้วยกัน กับย่านเก่าในบางกอก เจริญกรุง คือถนนสายแรกที่สร้างขึ้นตามแบบตะวันตก สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ และเปิดให้คนใช้สัญจรไปมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด โดยขึ้นชื่อว่าเป็นถนนที่กว้างและยาวที่สุดในเวลานั้น ซึ่งเจริญกรุงเป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนมักเดินทางมาเพื่อเสพบรรยากาศ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของคนไทยในสมัยก่อน ทั้งผู้คน วิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของพวกเขา น่าแปลกที่หลายๆอย่างถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ผมสงสัยว่าผมมาผิดวันหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมาก อุณหภูมิคงราวๆ สามสิบห้า องศาเห็นจะได้ แต่ถึงยังไงความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะว่าวันนี้ผมใส่เสื้อที่ทำจากผ้าไมโครเรียบ ซึ่งช่วยในเรื่องการระบายอากาศได้เป็นอย่างดี ทำให้สวมใส่ได้อย่างสบายหายห่วงจากแสง ยู วี สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน SIXTYNINESPORT เริ่มต้นเพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น และนี่เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของสถานที่ที่รวบรวมความรู้สึกเอาไว้อย่างมากมาย ลองก้าวออกมาเถอะครับ แล้วคุณจะเข้าใจ A ship in harbor is safe, but that is not what ships are built for. เรือจะปลอดภัยเมื่ออยู่ในท่า แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลของการสร้างเรือ